เดินมาอย่างมั่นใจนะคะ สมดีกรี Model of the World 2004 ค่ะสำหรับนักแสดงสาวแพนเค้กเขมนิจล่าสุดก็มาส่งไม้ต่อค่ะ มอบมงกุฎให้กับรุ่นน้องโรส รสริน ธนดลพานิชนะคะ ที่คว้าตำแหน่ง Miss Super Idol Thailand 2022 และจะเป็นตัวแทนสาวไทยค่ะ ไปประกวดต่อเวทีระดับโลก Miss Model of the World 2022 ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ที่มหานครดูไบ ประเทศสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ร่วมกับตัวแทนสาวงามอีกกว่า 60 ประเทศทั่วโลกนะคะ และในฐานะรุ่นพี่ค่ะที่เคยคว้ามงนี้มาเมื่อย้อนไป 18 ปีที่แล้ว วันนี้สาวแพนเค้กได้แชร์ประสบการณ์ค่ะที่สามารถเอาชนะใจกรรมการได้ จนไปชนะการประกวดระดับโลกนะคะ ว่าต้องมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะทำให้เต็มที่ที่สำคัญต้องมี inner ที่ชวนมองด้วย เพราะการเป็นนางแบบไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากค่ะ ถ้าหากรู้จักตัวเองดีพอค่ะ
แพนว่าทุกวันนี้ การเดินแบบไม่ใช่แค่เดินเดินเก่งอย่างเดียวเนาะแพนว่า skill ทุกอย่างทุกรอบด้านเนี่ยมันคงต้องมาพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ inner เป็นวิธีคิดหรือว่าเป็นแบบเป็นสิ่งที่เราแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางแม้กระทั่งคำพูดของเราเองแค่คำพูดเพียงไม่กี่คำบางทีมันก็บ่งบอกความเป็นตัวตนของเราได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแพนว่าสำคัญมากๆค่ะ
ก็มีหลายเสียงเรียกร้องนะคะว่าอยากจะเรียนรู้ค่ะการเป็นนางแบบมืออาชีพจากสาวแพนเค้กเจ้าตัวก็ได้ยิน feedback เหล่านี้มานานมากแล้วค่ะ จึงเผยนะคะ อนาคตอาจจะเปิดสถาบันการเรียนการสอน เพื่อให้เป็นโมเดลระดับโลกแบบครบวงจรค่ะ แต่ก็คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ เธอก็เพิ่งผ่านชีวิตแต่งงานมาหมาดๆจึงขอโฟกัสเรื่องครอบครัวไปก่อนค่ะ